Lenovo Legion Y เจ็ดร้อย สองพันยี่สิบสาม แท็บเล็ตเหมาะมือขุมพลัง Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง ถือว่าทางน่าสนใจแล้วก็สเปคที่ดีด้วย สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน เมื่อปีที่แล้วนะครับ Lenovo ได้มีการเริ่มรุกตลาดแท็บเล็ตเกมมิ่งมาสักพักหนึ่งแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัว Legion วาย เจ็ดร้อย และล่าสุดนะในปีนี้เนี่ยก็เตรียมที่จะเปิดตัว Legion วาย เจ็ดร้อย ปี สองพันยี่สิบสาม ลงตลาดในเร็วๆนี้ด้วยนะครับ Digital Chat Station แหล่งข่าวหลุดจากแหล่งข่าวที่ในโพสต์ในสื่อประเทศจีนหรือ Weibo นะครับ มีการเปิดเผยว่าตัวแท็บเล็ต Legion วาย เจ็ดร้อย สองพันยี่สิบสาม ชื่ออย่างไม่เป็นทางการนะชื่อนี้ จะมีการเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับ โดยชิปเซตที่ใช้ก็คือ Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง และให้แรมมา สิบหก กิก จะแสดงผลหน้าจอนะครับ แอล ซี ดี แปดจุดแปด นิ้ว ให้ความละเอียด หนึ่งพันหกร้อย คูณ สองพันห้าร้อยหกสิบ พี อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ และมีแบตเตอรี่อยู่ที่ หกพันห้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ เพราะก็รองรับการชาร์จที่เร็วนะครับ ในเรื่องของการชาร์จแบบสายก่อนนะ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ ด้านหน้าจอมีกล้องเซลฟี่ แปด ล้านพิกเซล และด้านหลังจะมีกล้องนะครับ สิบสาม ล้านพิกเซลอีกหนึ่งตัว นอกจากนี้นะครับ Legion วาย เจ็ดร้อย นั้นจะมีมอเตอร์กันสั่น X Acid Rainer นะครับ แล้วก็จะมีลำโพงคู่ แผ่นระบายความร้อนนะครับ แบบ Vapor Chamber ขนาดใหญ่นะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นนั้นเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันต่อไปอีกครั้งหนึ่งด้วยนะ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย